สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ StoriesTH นะครับ วันนี้มีโค้ดส่วนลดจาก Shopee 11.11 ปี 2023 มาแนะนำคุณผู้ชมครับ เตรียมช็อปกันในวันที่ 11 ถึง 15 พฤศจิกายน 2566 นี้ครับ คุณผู้ชมตามพิกัดนะครับที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือในคอมเมนต์นะครับ เข้าไปเก็บโค้ดส่วนลดกันได้แล้วครับวันนี้ก็แปะพิกัดไว้ให้นะครับ วันนี้นะครับมีโพยโค้ดส่วนลดนะครับ มาแนะนำคุณผู้ชมนะฮะ Shopee 11.11 นะครับ แจกโพยโค้ดเตรียมช็อปใหญ่ 11 พย 66 ถึง 15 พย 66 นี้ครับ ถูกสุดเที่ยงคืนถึงที่ 2 นะครับ ส่วนลดร้านโค้ดคุ้มครับ เงินคืน 100% coin ขั้นต่ำ 100 บาท สูงสุด 120 coin ครับ ส่วนลด 50% ขั้นต่ำ 0 บาท ลดสูงสุด 100 บาท แจกหนัก 4 เวลาครับ 0 นาฬิกา 12 นาฬิกา 18 นาฬิกา และ 21 นาฬิกาครับ และนอกจากนี้นะครับยังมีโค้ดเด็ดใช้ได้ทั้งวันนะครับ ส่วนลด 2,000 บาทนะครับ เมื่อซื้อขั้นต่ำ 9,999 บาท ส่วนลด 500 บาท ขั้นต่ำ 2,999 บาทครับ ส่วนลด 15% ขั้นต่ำ 0 บาท สูงสุด 300 บาท ส่วนลด 12% ขั้นต่ำ 0 บาท สูงสุด 800 บาท Shopee Mall ส่วนลด 1,000 บาท ขั้นต่ำ 4,399 บาท Shopee Mall ส่วนลด 15% ขั้นต่ำ 0 บาท สูงสุด 2,000 บาท ส่วนลดร้านโค้ดคุ้ม เงินคืน 25% coin ขั้นต่ำ 0 บาท สูงสุด 1,000 coin ส่วนลดร้านโค้ดคุ้ม ส่วนลด 20% ขั้นต่ำ 0 บาท สูงสุด 1,000 บาท และนอกจากนี้นะครับยังมีโค้ดส่งฟรีครับ เก็บโค้ดที่หน้ากิจกรรม และโค้ดส่งฟรีร้านโค้ดคุ้มนะครับ เก็บโค้ดที่หน้ากิจกรรมนะครับ อ่านเพิ่มเติมในหน้าเงื่อนไขการใช้โค้ดครับ ช่วงนี้นะครับแนะนำให้คุณผู้ชมนั้นเก็บโค้ดไว้เตรียมช็อปกันนะครับสำหรับ Shopee 11.11 ที่จะเริ่มกันในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 นี้นะครับ คุณผู้ชมนะครับสามารถส่องดีลนะครับ เก็บโค้ดแบรนด์โค้ดร้านค้าต่างๆนะครับ ที่พิกัดที่ให้ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ เข้าไปเก็บโค้ดส่วนลดกันได้เลยครับ ขอให้มีความสุขกับการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ